สวัสดีครับวันนี้เกม Line Ranger นะครับวันนี้ผมก็จะมาเปิดกาชาตามหาชินโนสุเกะนะครับหรือว่าชินจังนั่นเองนะตัวนี้ความสามารถให้เปิดก็คือเพิ่มแร่นะครับอันนี้เพิ่มแร่ หนึ่งพัน นะถือว่าเยอะมากนะครับตอนนี้เพิ่มโอกาสนะ อขอดูนิดนึงว่าเพิ่มเท่าไหร่นะครับ เพิ่มโอกาสเป็น หนึ่งจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่อโคโลโบนี่ผมยังไม่ได้สักตัวนะแต่ว่าอยากได้ตัวหลักคือชินโนสุเกะนะครับ อ่ะยกเลิกไปสักห้าครั้ง คือตั้งแต่เดือนเมื่อกี้ก็ไม่ได้ท่าแสงธาตุมืดตัวไหนเลยนะครับ ไปยกเลิกไปเก้าครั้ง มา จะได้ไหม ขอชินจังสักตัวหนึ่งก็พอ ตัวเพิ่มแร่ให้ฝ่ายตรงข้ามนี่ก็ถือว่าปวดนะ อือหือ มา อ่ะจัดไป โอเค อืม จบละ ชิบหายไม่ได้อะไรสักตัวฮะ อันนี้จริงๆเพชรก็ไม่พอผมก็ เอ่อซื้อไปยี่สิบเก้าบาทซื้อแพ็ค ตอนนี้รับเพชรไปแล้วสี่สิบเพชรนะครับ จริงๆมันจะได้หกสิบเพชรนะทั้งหมด เหลือ เคลียร์ภารกิจประจำวันนะแล้วก็ล็อกอินสามวัน สรุปก็ไม่ได้อะไรเพิ่มนะ เดือนนี้ผมเปิดไปกี่ครั้งเดี๋ยวผมขอดูกัน เดือนนี้เพิ่งเปิดไปสองครั้งนะครับ แล้วก็ รอตั๋วฟรีดีกว่ามาเปิด เพราะว่าเดือนเมื่อกี้ผมเปิดไอ้นี่ไปเขาเรียกว่าอะไร ตัวถ้าแสงท่านมืดหมดนะครับ อ่ะในส่วนของวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ